สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงวันที่ 22 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเรา แล้วก็มี ID line ให้ที่คลิปแล้ว แล้วก็รายละเอียดค่าครูอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ มาเรามา ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่10ใบให้กับคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ การอ่านแบบของช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยเนาะ10ใบมาอ่านไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันนะคะ ในช่วงนี้เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใบแรก The Temperance คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การโยกย้าย สาขาโยกย้ายแผนกโยกย้ายสถานที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนคุณจะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆมันเหมือนอะไรก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะคะโดยเฉพาะในแบบชีวิตของเรามันต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ในช่วงนี้เนาะ ว้าว The Lover ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะ คุณมีเสน่ห์ คุณแบบ ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ ในช่วงนี้นะ ช่วงนี้ทำอะไรพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ พูดอะไรก็ให้พูดดีเข้าไว้นะคะ พูดเป็นเงินเป็นทองนะคะ ความชัดเจนในเรื่องของการบริหารในเรื่องของงานในเรื่องของเงินเนี่ยกำลังจะเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าชีวิตมันกำลังแบบ ต้อง เดินทางอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้เนาะ เป็นการเดินทางจริงๆด้วยแหละนะ Eight of Cups นะ คุณ เดินทางออกจากจุดเดิม เดินทางออกจากที่เดิม เดินทางออกห่างบ้านห่างคนรักนะคะ ในช่วงนี้เนาะ เหมือนแบบอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่ตอบโจทย์ หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์เดิมที่มันทำให้เรามีความทุกข์ใจนะ คุณหันหลังแล้วก็เดินออกมาจากตรงนั้นแล้วนะคะ ช่วงนี้มันเป็นลักษณะของการ ต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะ บางคนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเลยก็ได้นะคะ ว้าว King of Cups แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำมาซึ่งความสุขนะคะ คุณกำลังจะเจอกับความสุขนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้การช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องที่คุณติดขัดมีปัญหาอะไรปรึกษาผู้ใหญ่เขาจะทำให้ เขาจะมาให้คำปรึกษาทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นเรียบร้อยขึ้นนะคะ หรือคุณเองอาจจะเจอความรักจากการเดินทางในครั้งนี้ก็ได้ The Lover นะ The Lover ความรักความสุข การเจอครั้งนี้มันจะเป็นลักษณะแบบเจอแล้วปิ๊งถูกใจใช่เลยครั้งนี้นะ แล้วก็มี King of Cup มาอีกนะคะ King of Cup เป็นคนที่อาวุโสอาจจะอายุเยอะกว่าเรา หรืออาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างมีความคิดแบบผู้ใหญ่นะคะ เขาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นคนอบอุ่นใจดี เขาอยากจะ เขาเรียกว่าสานสัมพันธ์กับเราในช่วงนี้นะคะ หลังจากที่คุณหันหลังออกจากจุดเดิมแล้วการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของคุณอาจจะแบบนำพามาซึ่งความรักความสุขนะจริงๆด้วยนะ Nine of Cups นะคะ คุณจะได้เจอกับความสุข เก้าถ้วยเนาะความสุขความสำราญอุดมสมบูรณ์ คุณอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยว ท่องเที่ยวทางน้ำทางทะเลนะคะ อาจจะเนี่ยเขาอาจจะพาคุณไปท่องเที่ยวก็ได้ การเปลี่ยนแปลงของคุณอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ กับคนรักนะและครั้งนี้คุณแบบมีความสุขนะได้สังสรรค์ได้ปาร์ตี้ได้รื่นเริง ได้เจอกับเพื่อนเก่าคนเก่า หรืออาจจะเจอกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็น LGBTQ แบบนี้ก็ได้นะคะ ความสุขที่คุณมุ่งหวังเนี่ยจะสำเร็จ คุณจะได้แบบ อิ่มเอมนะกับการกินดื่มเลี้ยงกินสังสรรค์ปาร์ตี้ในช่วงนี้นะ <coughs> ว้าว The High Priestess นะคะ The High Priestess เป็นลักษณะของ นักบวชหญิงเนาะช่วงนี้คุณอาจจะอยากสวดมนต์อยากมีสมาธิ อยากนั่งสมาธิ <coughs> หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความละเอียดอ่อน การเงิน การธนาคาร การบัญชีแบบนี้ก็จะเป็นไปได้นะคะ หรือคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี คนอื่นชอบมาปรึกษากับคุณในเรื่องต่างๆ คุณก็สามารถให้คำปรึกษาเหล่านั้นกับคนอื่น คนเหล่านั้นได้ดีนะคะ คุณอาจจะเป็นนักพยากรณ์อ่านไพ่ก็เป็นไปได้นะคะ คุณก็มีความรู้ในเรื่องนี้อยู่พอสมควรเห็นไหมดูตามไพ่นะเขาเป็นนักพยากรณ์นะเขาเป็นแม่มด <laughs> แม่มดนะ ในลักษณะของเรื่องของ ความมีเสน่ห์ในตัวเนี่ย คุณมีอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วในช่วงนี้นะคะFour of Swords นะคะสี่ดาบเนาะสี่ดาบ เหมือนช่วงนี้คุณเดินทางเยอะอ่ะเดินทางไปนู่นไปนี่เยอะเขาอยากให้คุณได้พักผ่อน พักผ่อนนอนให้หลับนะคะ การพักผ่อนใน ร่างกายของเราเนี่ยมันคือการนอนเนาะนอนให้หลับแล้วร่างกายมันจะได้เขาเรียกว่าอะไร หลั่งสารที่ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับร่างกายและสมองเนาะ นอนหลับให้เต็มอิ่มนะคะ พักผ่อน หรือการพักผ่อนของบางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการนอน อาจจะไปสปา ไปนวด ไปผ่อนคลาย ไปทำให้ตัวเองผ่อนคลายเส้น แบบไม่ตึงอะไรประมาณนี้นะ พักผ่อนบ้างนะคะ <coughs> Two of Swords ไพ่สองดาบนะคะ เป็นลักษณะของความลังเล ลังเลไม่มั่นใจ เหมือนช่วงนี้คุณอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนสถานที่ คุณ หรืออาจจะเจอกับเรื่องราวปัญหา2อย่าง2ด้าน มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ตัดสินใจ มีทางเลือก มีทางแยกในช่วงนี้ มันเหมือนเป็นความโลเล โลเลไม่มั่นใจว่าจะตัดสินใจทางไหนดีนะคะ ว้าว Ten of Cups คุณกำลังจะเจอกับความสุขนะเนี่ย ความสุข ความรัก การได้แต่งงาน การมีครอบครัว การได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ10ถ้วยเป็นลักษณะของคนที่แต่งงานมีครอบครัวนะ คุณได้เจอความรักของคุณแล้วในตอนนี้ และเขาจะนำมาซึ่งความสุข การได้อยู่พร้อมหน้ากัน พ่อแม่ลูกหลานพี่น้อง หรือ คุณเป็นครอบครัว เป็นคนที่เป็นมีครอบครัวใหญ่อะครอบครัวให้การสนับสนุน support กลมเกลียว รักใคร่นะคะThe Magician ไพ่คุณดีนะ The Magician เป็นลักษณะของปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆ อัศจรรย์ปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเดินทางในครั้งนี้อาจจะเป็นการไปรับตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มีทั้ง The Lover มีทั้ง The Magician นะ คุณมีเสน่ห์ทางคำพูดทางวาจาด้วย แล้วก็มีเสน่ห์ในแบบรูปลักษณ์หน้าตาด้วย ใครเห็นใครหลงไหล แล้วก็พูดจาดีทำดีคิดดีในช่วงนี้พูดจาดีๆเข้าไว้เสน่ห์ตรงนี้มันจะนำมาซึ่งเงิน นะคะ เงินที่กำลังจะเข้ามาหาคุณอย่าง เขาเรียกว่าอะไรพูดยิ่งพูดยิ่งได้เงินอะช่วงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคุณเป็นคนที่ รู้หลายอย่างรู้รอบด้าน ใช้ความรู้ความสามารถของคุณให้พัฒนาตนเองออกมาในทางที่ดีนะคุณเป็นคนที่เป็นลักษณะของคนที่เป็นพ่อมด นักพยากรณ์อ่านไพ่ก็ได้ในไพ่ขึ้นมา2ใบเลยนะคะ หรือคนที่เข้ามาดูคลิปเราในวันนี้อาจจะเป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้นะคะยินดีเนาะยินดีดูยินดีที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ช่วงนี้กำลังจะมีโชค คุณกำลังจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงิน อธิษฐานสิ่งใดเรื่องใดเอาไว้ คำอธิษฐานของคุณจะสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ในเรื่องของโชคลาภการเงิน ในเรื่องของการมีคู่ครองมีความสุข ในเรื่องของครอบครัว คุณจะได้รับความสุขอย่างเต็มที่เลยตอนนี้ดูดิ มีทั้ง 8 ถ้วย 9 ถ้วย 10 ถ้วยนะคะ ความสุขล้นๆนะช่วงนี้และแถมยังมี King of Cup เจ้าของความสุขเข้ามาอีกนะคะ ผู้ใหญ่หรือคนที่อายุเยอะกว่าเรา คนที่เป็นคู่ครองของเราที่เขาเรียกว่าอะไร มีบุคลิกหน้าตาที่อบอุ่นใจดี มีอายุเนี่ยเขาจะนำมาซึ่งความสุข คุณจะได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสักทีในช่วงนี้นะ โอเคนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภเราอ่านให้ประมาณนี้ขอให้คุณ รับเป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ให้ชีวิตของคุณเจอกับปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆ งานเงินความรักความสุขเข้ามาอย่างหาคุณอย่างเต็มที่ในช่วง วันที่ 22-31 พฤษภาคมนี้นะคะ วันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราก็สามารถติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ ขอบคุณค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ